สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเปิ้ลวีรพันธ์เต็มดวงนะครับ ตัวแทนประกันชีวิตบริษัท เอ ไอ เอ นะฮะหน่วย Ultimate Life Advisor นะครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการอัปเดตแผนประกันสุขภาพยังไงนะครับ ไม่ให้เสียสิทธิ์ความคุ้มครองเนาะ สำหรับบางท่านที่ทำประกันสุขภาพมาหลายปีแล้วนะครับ แผนประกันสุขภาพสมัยก่อนอาจจะไม่ cover กับค่ารักษาพยาบาลที่มันแพงขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็ อยากจะชวนทุกคนนะครับมาลองทบทวนนะครับกรมธรรม์ของตัวเองนะครับ แล้วดูว่าเราจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรืออัปเดตแผนประกันสุขภาพเป็นแผนใหม่ที่มีความคุ้มครองที่ดีกว่าเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาคุย เหตุผลหลักๆนะครับที่วันนี้เราต้องมาทำการอัปเดตแผนประกันสุขภาพนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะทำประกันสุขภาพมานานแล้วนะครับ แผนที่เราทำไว้ในสมัยก่อน อาจจะไม่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นมากในปัจจุบันนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย จากสถิติข้อมูลของบริษัท เอ เอ นะครับ ค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแพงขึ้นทุกปีนะครับ ปีละประมาณ เจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดังนั้น สิบปีที่แล้วเราทำประกันสุขภาพไว้อาจจะเป็นแผนที่ดีที่สุดณตอนนั้นนะฮะ แต่พอผ่านมา สิบ ปีแล้วเนี่ยค่ารักษาพยาบาลมันแพงขึ้น แล้วก็แผนประกันใหม่ๆนะครับที่ออกมาณปัจจุบันก็เป็นแบบเหมาจ่ายที่ให้ความคุ้มครองที่ดีขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องมาพิจารณาว่าเราจะต้องเพิ่มหรือปรับเปลี่ยนแผนประกันสุขภาพยังไงนะให้มันกับ cover ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลที่มันแพงขึ้นในปัจจุบันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางคนที่ ทำประกันสุขภาพเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เป็นแผนค่าห้อง ห้าพัน นะฮะ สมัยนู้นอาจจะเป็นเรียกว่าเป็น วี ไอ พี เลยทีเดียวนะครับ แผนค่าห้อง ห้าพัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แผนค่าห้อง ห้าพัน เนี่ย เวลาบริษัทคุ้มครองนะครับ ทุกๆบริษัทก็จะคล้ายๆกันนะครับ บริษัทคุ้มครองก็เขาก็จะแยกรายการความคุ้มครองเนาะ เป็นรายการค่าห้องวันละ ห้าพัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลที่มีค่าห้อง หกพัน อย่างเงี้ย แสดงว่าจะมีส่วนต่างอยู่ หนึ่งพัน ซึ่งเราจะต้องจ่ายเพิ่ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือมีค่ายาค่าเวชภัณฑ์ในระหว่างการรักษาค่าตรวจวินิจฉัยเนี่ย สี่หมื่น บาทต่อครั้งนะครับ ถ้ามีการเอ็กซเรย์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ หรือฉีดสี ค่าใช้จ่ายเกิน สี่หมื่น อยู่แล้ว ดังนั้นส่วนต่างตรงนี้จะเกิดขึ้นนะครับ ผู้เอาประกันก็เป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบส่วนต่างเอง หรือนะครับค่าแพทย์วันละพัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะค่าแพทย์หนึ่งคนก็แพงขึ้นเนาะ บางโรคที่เจ็บป่วยไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีแพทย์มาดู สองสาม คน ดังนั้นพันหนึ่งอาจจะไม่เพียงพอนะครับ รวมไปถึงค่าผ่าตัด แสนหนึ่งต่อครั้ง ณ ปัจจุบันนี้ก็ไม่พอแล้ว ดังนั้น แผนประกันเดิมนะครับที่เป็นแผนค่าห้องเนี่ยมันจะแยกรายการความคุ้มครองนะฮะ ส่วนไหนเกินเราก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ส่วนไหนขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้แผนประกันสุขภาพในปัจจุบันนะครับ ก็จะถูกอัปเดต มาเป็นแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายกันเกือบหมดแล้วนะครับ แทบจะทุกบริษัทนะครับ อย่างของ เอ เอ นะฮะก็จะมีแผนประกันสุขภาพที่เป็นแบบเหมาจ่าย เรียกว่า เอ ไอ เอ Health Happy นะครับ มีเหมาจ่ายตั้งแต่ หนึ่ง ล้าน ห้า ล้าน สิบห้า ล้าน สูงสุดจนถึง ยี่สิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีการเดินทางไปต่างประเทศ หรืออยากจะรักษาดีๆนะฮะในระดับโลกนะครับ แพทย์เก่งๆ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถซื้อเป็นแผนประกันที่เรียกว่า เอ ไอ เอ Infinite Care ซึ่งจะให้วงเงินความคุ้มครองนะครับ หกสิบ ล้าน แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ย แล้วก็คุ้มครองทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือแผนประกันสุขภาพในปัจจุบันก็จะเป็นแบบเหมาจ่าย ดังนั้นทุกคนต้องกลับไปดูครับว่าแผนประกันสุขภาพเดิมที่ที่เราทำไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สิบห้า ปีที่แล้วเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผนค่าห้องนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแผนค่าห้องเราก็ต้องพิจารณาแล้วล่ะนะครับ ที่จะต้องอัพแผนประกันนะครับ เป็นแบบเหมาจ่ายนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับที่จะเปลี่ยนหรืออัพแผนประกันสุขภาพจากแผนเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นแผนแบบเหมาจ่าย สามารถทำได้ยังไงฮะหลักๆก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือทำเพิ่มนะครับ หมายความว่ากรมธรรม์เดิมที่เป็นสุขภาพที่เป็นแผนค่าห้อง เราก็ยังส่งเบี้ยปกตินะครับ แล้วก็ทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายเล่มใหม่เข้าไป อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการชำระเบี้ยเนาะเพราะว่ามันจะต้องชำระ สอง เล่ม สาม เล่มใช่ไหมฮะ แล้วก็หรืออีกวิธีหนึ่งนะฮะอีกวิธีที่ สอง ก็คือทำกรมธรรม์ประกันสุขภาพเล่มใหม่ที่เป็นแบบเหมาจ่ายไปเลยนะครับ แล้วก็เล่มเดิมที่เป็นแผนค่าห้องเนี่ยเราก็อาจจะยกเลิกออกไปนะครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย ดังนั้นวิธีที่หนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็จะต้องมาพิจารณานะครับว่าเราจะทำเล่มใหม่เมื่อไหร่ จะยกเลิกเล่มเก่าเมื่อไหร่ เพื่อที่เราจะไม่เสียสิทธิ์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ ความคุ้มครองเนาะ หมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าก่อนที่เราจะสมัครทำประกันเล่มใหม่เนี่ยเรามีการเจ็บป่วยมาก่อน อ่าอย่างเช่นนะครับ มีการผ่าตัดใส่เฝือกใส่ดามเหล็กเข้าไปในกระดูกอะไรอย่างเงี้ยครับ กรมธรรม์เล่มใหม่ที่เราทำมันจะไม่คุ้มครองกับโรคที่เป็นมาก่อนหน้า หรือการผ่าตัดเอาเหล็กออกที่เราเคยฝังไว้ก่อนหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเราจะต้องมาพิจารณาว่า เราควรจะทำประกันสุขภาพเล่มใหม่ด้วยวิธีที่หนึ่งทำเพิ่มหรือทำใหม่แล้วยกเลิกของเดิมอันนี้ต้องต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะได้ความคุ้มครองต่อเนื่องนะครับ โดยปกติแล้วนะฮะการทำประกันสุขภาพนะครับ การทำประกันสุขภาพไม่ว่าเราจะทำตอนไหนสมัครประกันสุขภาพตอนไหนเนี่ย หลังจากที่กรมธรรม์อนุมัติแล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลารอคอยนะครับ มันจะไม่ได้คุ้มครองทันทีนะฮะ โอเค กรณีอุบัติเหตุเนี่ยคุ้มครองทันทีนะครับ ก็คือทำประกันสุขภาพแล้ว บริษัทอนุมัติปุ๊บเกิดอุบัติเหตุปั๊บอย่างเงี้ยก็คุ้มครองทันทีนะฮะเนื่องจากอุบัติเหตุเป็นเหตุที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เนาะดังนั้นบริษัทก็จะให้ความคุ้มครอง แต่ถ้าเป็นการเจ็บป่วยเนี่ยนะฮะเจ็บป่วยเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีระยะเวลารอคอย สามสิบ วัน หมายความว่าอะไรหมายความว่า กรมธรรม์อนุมัติวันนี้นะครับนับไปอีก สามสิบ วันกรมธรรม์สุขภาพเนี้ยจึงจะเริ่มความคุ้มครองนะฮะ หรือแล้วก็นะครับแล้วก็ กลุ่มโรคที่มีระยะเวลารอคอยหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับก็คืออย่างเช่นนะครับการตัดทอนซิลอะดีนอยด์นะครับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ต้อเนื้อต้อกระจกนะครับไส้เลื่อนทุกชนิดเป็นต้นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโรคที่มีระยะเวลารอคอยหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วก็ในส่วนของประกันโรคร้ายแรงนะฮะถ้าเราซื้อเพิ่มเข้าไปกับตัวสุขภาพนะครับประกันโรคร้ายแรงเองตัวประกันโรคร้ายแรงเองก็มีระยะเวลารอคอย สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดังนั้นนะครับถ้าเราเลือกการอัพแผนประกันสุขภาพด้วยวิธีทำกรมธรรม์เล่มใหม่แล้วจะยกเลิกเล่มเดิมเนี่ยเราต้องดูดีๆว่าให้กรมธรรม์เล่มใหม่เนี่ย พ้นระยะเวลารอคอยไปก่อนนะครับ เราจึงจะมั่นใจได้ว่ากรมธรรม์ที่เราทำเข้าไปเนี่ยคุ้มครองเราทุกกรณีนะฮะ อันนี้ต้องให้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับในการที่เราจะทำกรมธรรม์เล่มใหม่โดยที่จะจะยกเลิกกรมธรรม์เดิมเนี่ยนะฮะ หรือจะไม่ยกเลิกก็แล้วแต่นะครับแต่มีข้อควรระวังดังนี้นะครับก็คือหนึ่ง เราต้องแถลงความจริงเกี่ยวกับประวัติสุขภาพนะครับ ให้บริษัทพิจารณานะครับไม่ว่าเราจะเคยปวดหัวตัวร้อนไปนอนโรงพยาบาลที่ไหนเราก็ต้องแถลงให้หมดนะครับเพื่อที่บริษัทเขาจะเอาพิจารณาจากประวัติที่เรามีนะครับแล้วก็บางทีอาจจะต้องไปขอประวัติที่โรงพยาบาลนะฮะให้บริษัทประกันพิจารณา ถ้าเขาพิจารณาแล้วนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆคุ้มครองทุกกรณีอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเราก็ทำกรมธรรม์เล่มใหม่นะครับส่วนเล่มเดิมเราจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็นับให้มันพ้นระยะเวลารอคอยนะครับแต่ถ้าบริษัทพิจารณาประวัติการรักษาแล้วมี เราอาจจะเคยเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังมาก่อนอย่างเช่นความดันเบาหวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยฮะกรมธรรม์เล่มใหม่ที่เราที่เราทำนะฮะอาจจะไม่คุ้มครองโรคเดิมที่เป็น ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะอัพแผนประกันสุขภาพนะครับเราอาจจะเลือกเป็นวิธีที่หนึ่งก็คือทำเพิ่มหมายความว่าอะไรหมายความว่ายังส่งเบี้ยประกันเล่มเดิมอยู่แล้วก็ตัวกรมธรรม์เล่มใหม่ก็เราอาจจะเลือกแผนที่ เบี้ยลดหลั่นลงมาหรือแผนที่เหมาจ่ายที่อาจจะประมาณหนึ่งล้านห้าล้านอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะ balance ในเรื่องของงบประมาณที่เราจะต้องชำระเบี้ยในแต่ละปีเนาะ นะครับ ดังนั้นข้อแนะนำนะครับในการที่เราจะอัพแผนประกันสุขภาพเนาะอย่างที่หนึ่งเลยเราก็ต้องเลือกแผนประกันที่มันเหมาะสมกับเราเนาะว่าเราอยู่พื้นที่ตรงไหนนะครับใช้บริการที่โรงพยาบาลอะไรนะครับค่ารักษาพยาบาลโดยประมาณที่เราไปใช้บริการมาอยู่วงเงินประมาณเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องพิจารณาไปถึงอนาคตอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า ว่าประกันที่เราซื้อไว้มันจะต้องเพียงพอ cover ไปอย่างน้อยๆสักสิบปีนะครับ รวมถึงนะครับการพิจารณาในเรื่องของเบี้ยประกันที่เราสามารถชำระได้เนาะ แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันเราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนประกันสุขภาพแผนใหม่ของเราให้ดีก่อนนะครับ การการที่เราจะสมัครกรมธรรม์เล่มใหม่เข้าไปเนี่ยแล้วจะยกเลิกของเดิมเนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับว่าให้มัน อันนี้ย้ำเลยนะครับก็คือให้มันพ้นระยะเวลารอคอยหนึ่งร้อยยี่สิบวันไปก่อนหรือจะให้ดีควรจะอย่างน้อยๆหกเดือนหรือหนึ่งปีค่อยยกเลิกกรมธรรม์เล่มเดิมนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่ากรมธรรม์เล่มใหม่ที่เราทำเข้าไปเนี่ยคุ้มครองเราทุกกรณีไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ กระบวนการทั้งหมดเนี้ยนะฮะเราจะสามารถทำได้นะครับโดยการปรึกษาตัวแทนประกันมืออาชีพที่มีความรู้นะครับแล้วก็เราไว้วางใจนะฮะเพราะว่าถ้าตัวแทนที่ขาดความรู้หรือขาดความรอบคอบในการวางแผนตรงนี้อาจจะทำให้ลูกค้าอาจจะทำให้คุณเสียสิทธิ์อาจจะประกันเล่มใหม่ไม่คุ้มครองในบางเรื่องแต่เราไปดันยกเลิกกรมธรรม์เดิมอะไรเงี้ยฮะมันก็จะมีปัญหาตามมาเยอะเลยดังนั้นต้องพิจารณาให้ดีนะครับปรึกษาตัวแทนให้ดีคิดดีๆก่อนค่อยตัดสินใจเนาะ ครับวันนี้ก็คือ การอัพแผนประกันนะครับอย่างไรไม่ให้เสียสิทธิ์นะครับวันนี้หวังว่า ทุกท่านที่รับชมจนถึงตรงนี้จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเกิดใครที่กำลังดูอยู่นะครับแล้วก็อยากจะมีการปรับเปลี่ยนหรืออัปเดตแผนประกันสุขภาพของตัวเองหรืออยากจะให้ผมไปรีวิวแผนประกันสุขภาพที่มีอยู่ให้นะครับก็ยินดีนะครับสามารถทักมาได้เลยนะครับหวังว่านะครับคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ